สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ วันนี้นะคะนัทจะพามาชมนะคะ โครงการ CASA GRAND อ่อนนุชวงแหวนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นของโครงการนะคะ Quality House ค่ะ โครงการนี้นะคะก็จะอยู่เส้นเลียบถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งสามารถนะคะที่จะเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นกาญจนาภิเษกนะคะ ไปทางบางนาตราดนะคะ หรือว่าจะเข้าเส้นสุขาภิบาล 2 เพื่อจะไปอ่อนนุชพัฒนาการพระราม 9 หรือกรุงเทพกรีฑาได้หรือออกมอเตอร์เวย์ได้เลยนะคะ หลังนี้นะคะนัทจะพาชมนะคะก็คือเป็นบ้านหลังมุมค่ะ เนื้อที่นะคะอยู่ที่ 89 ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 280 ตารางเมตรเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบบ้านนะคะ 4 ห้องนอนค่ะ 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถนะคะ แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านด้วยค่ะ ความพิเศษของหลังนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ บ้านนะคะเป็นหลังมุมค่ะ เราก็จะมีพื้นที่นะคะ ด้านข้างด้วยค่ะ แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่สไตล์ยุโรปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ส่วนแรกนะคะที่เราเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของที่จอดรถค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถได้นะคะถึง 3 คันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะอายุประมาณ 3 ปีค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะเดินมานะคะ ก็จะเป็นทางเดินที่จะอยู่บริเวณทางหน้าบ้านนะคะ ตรงระเบียงบ้านนะคะ ก็จะเดินเพื่อจะไปเชื่อมต่อกับตรงสวนด้านข้างบ้านค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ด้านข้างบ้านนะคะ เป็นบ้านหลังมุมนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบมีความเป็นส่วนตัว โครงการนี้นะคะ ก็มีประมาณ 200 กว่ายูนิตค่ะ ถ้าเรามีเด็กๆนะคะ เขาก็สามารถที่จะมาวิ่งเล่นตรงนี้ได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ บริเวณด้านข้างนะคะ ตัวบ้านนะคะ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังบ้านค่ะ ก็จะมีระยะห่างนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องคุณแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำคุณแม่บ้านนะคะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะ บ้านนี้นะคะ เนื้อที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยมากถึง 280 ตารางเมตรนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ living area ค่ะ ซึ่ง living area ตรงนี้นะคะก็ สามารถนะคะที่จะแบบเปิดประตูนะคะ แล้วก็ออกมารับลมนะคะ อยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ไปสู่สวนด้านข้างบ้านค่ะ แล้วก็ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะ รอบบ้านเลยค่ะ เปิดรับลมเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ถัดมาตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องทำงานนะคะ ห้องออกกำลังกาย ห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะ เปิดประตูหน้าต่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปสู่สวนได้เลยค่ะ และห้องนอนชั้นล่างนี้นะคะ ก็จะมีห้องอาบน้ำนะคะ แล้วห้องน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งสำหรับห้องนี้เลยค่ะ และโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ เราก็ตั้งมุมโต๊ะอาหารหรือว่าทำเคาน์เตอร์ครัว pantry ด้านนี้ได้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำของแขกนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนห้องครัวนะคะ ซึ่งจะมีบานกระจกนะคะ กั้นกลิ่นแล้วกั้นเสียงแยกเป็นสัดส่วนไว้นะคะ บริเวณห้องครัวไทยนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีติดซิงค์ไว้ค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะก็จะออกไปเชื่อมสู่ลานซักล้างด้านหลังนะคะ แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงก็เป็นห้องแม่บ้านกับห้องคุณแม่บ้านค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ จะอยู่ใต้บันไดค่ะ ทางขึ้นไปชั้น2นะคะ บันไดนะคะ ถือว่าทางเดินกว้างมากเลยค่ะแล้วโซนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนของ Family Room ห้องโถง เราสามารถนะคะที่จะปรับนะคะเป็นห้องพระนะคะทำกั้นกระจกไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโซน Family ดูหนังฟังเพลงร่วมกับบุตรหลานของท่านได้นะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะสามารถมองวิวด้านหน้าบ้านด้านข้างบ้านได้เลยค่ะ มีติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ ถัดมาในส่วนห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่มากเลยค่ะ มีทั้งอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะ ซึ่งมีถึง 2 อ่างค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ มาสู่ห้องนอนที่2นะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนด้านหน้าของตัวบ้านจะอยู่ขวามือของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ มีกระจกรอบด้านเลยค่ะ มองวิวหน้าบ้านด้านข้างบ้านได้นะคะ และห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกันค่ะ และห้องนอนที่3นะคะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเป็นห้องนอนเล็ก แต่เรานะคะก็ยังสามารถจะวางเตียง3ฟุตครึ่งหรือ5ฟุตครึ่งนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ แล้วห้องนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกันค่ะ แปลว่าชั้น2นะคะของตัวบ้านนะคะ มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นัดพาชมนะคะ บริเวณรอบบ้านนะคะ แล้วก็ในตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ส่วนกลางนะคะก็จะมีคลับเฮาส์นะคะสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็สวนสาธารณะนะคะฟิตเนสนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะคะ ก็จะมีรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ก็ติดต่อนัดมาได้นะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ โทรศัพท์สอบถามมาได้นะคะ หรือว่าทักแชททักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันนะคะ